Hi everyone, my name is Pishiya Walato. Can call me Wan Wan. I am five years old. I studied at Sati Junior School. I can sing, I can dance, and I can play a monkey story. I show you how to play. Let's play.
สวัสดีค่ะ ชื่อแพตตี้ค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็รับตัดเย็บชุดด้วยค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสาย strong ค่ะ คือคุณพ่อเขาเป็นคนสิงคโปร์นะคะ แต่ว่าคุณพ่อเขาเสียไปแล้วเมื่อตั้งแต่ที่น้องอายุได้ประมาณสักหนึ่งขวบได้ค่ะ และทุกๆปีเราก็จะพาน้องเนี่ยไปเยี่ยมญาติที่สิงคโปร์ค่ะ ตอนเด็กๆเขาก็พอพูดได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจที่จะพูดแล้วค่ะ แม่ก็พยายามที่จะหาให้น้องแบบพยายามที่จะให้พูดภาษาอังกฤษได้คุณแม่ก็เป็นคุณแม่งบน้อยนิดนึงนะคะ เราก็ไม่ได้ส่งให้ลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนอินเตอร์ค่ะ เราก็จะพยายามหาให้น้องอ่านหนังสือหรือว่าจะเรียนกวดวิชาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยชอบความสนุกไม่เบื่ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยออลองเป็นแอปพลิเคชันดูนะคะ ลองโหลดแอปพลิเคชันที่จะฝึกภาษาอังกฤษให้ลูกนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับน้อง แล้วก็จะรู้สึกว่ายากไปสำหรับน้องสำหรับคนที่อายุเท่าน้องเนี่ยค่ะ จนหามาจนได้มาเจอกับ Monkey Story ค่ะ เลี้ยงลูกคนเดียวนี่ไม่ง่ายเลยค่ะ เราพยายามที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา แต่มันก็ไม่ค่อยจะดีนักอะค่ะ คือน้องเนี่ยเขาขาดความมั่นใจในเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษ เวลาที่เราพาเขาไปที่สิงคโปร์เราไปเยี่ยมญาติเขา เขาก็จะไม่ค่อยกล้าพูดกับใคร เขาก็จะไม่มีเพื่อน อาอามงอาม่าเขาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าพูดเพราะเขาแบบขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วเราเองเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าสำเนียงดี เราก็ไม่กล้าที่จะสอนให้น้องกลัว กลัวเขาจะได้สำเนียงแบบเพี้ยนเพี้ยนผิดผิดของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ส่งน้องเนี่ยไปไปเรียนตามสถาบันต่างๆนะคะ แต่รู้สึกว่าราคาก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็น้องเขาก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ แอปพลิเคชันนี้แบบภาพสวยมาก แล้วก็ยังมีเกมสนุกๆให้น่าเล่นด้วยนะคะ แล้วคือเวลาน้องที่เขาเรียนเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกเลยว่าเขากำลังเรียนอยู่ เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเล่นเกมแล้วเขาก็แบบได้ภาษาไปด้วยค่ะ แล้วในแอปพลิเคชันนี้นะคะ ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาจากสหรัฐอเมริกา ตรงนี้ทำให้แม่มั่นใจเลยค่ะว่าน้องเนี่ยได้รับภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง แล้วก็ได้สำเนียงที่ดีอีกด้วยค่ะ และในแอปนี้นะคะ ลูกเล่นเยอะมากค่ะ ว่าจะมีทั้งเกม interactive เนี่ยมากกว่า สองพัน เกม story นิทานค่ะมากกว่า หนึ่งพัน เรื่อง แล้วก็หนังสือพูดได้นะคะอีก สองร้อย เรื่อง แล้วก็ยังมีบทเรียนนะคะอีก สามร้อย บทเลยค่ะ เรียกได้ว่าน้องเนี่ยเรียนได้เยอะมากๆเลย และแถมเขายังอัปเดตนะคะทุกสัปดาห์อีกด้วยค่ะ และแม่ชอบนะคะ ล่าสุดเนี่ยเขาอัปเดตบทเรียนในเรื่องของไวรัสโคโรนาด้วยน้องจะได้ทั้งภาษาแล้วก็มีความรู้รอบตัวในวัยของเขาอะค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ แม่ก็จะชอบเล่านิทานก่อนนอนให้น้องฟัง เพราะว่าน้องหวานเขาจะชอบฟังนิทานก่อนนอนทุกวันเลย ตั้งแต่มีเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราสามารถเปิดนิทานให้ลูกฟังคือคุณแม่ก็สบายมากเลยไม่ต้องมาเหนื่อยเล่าให้น้องฟังเนาะ แล้วที่สำคัญนะ สามารถตั้งเวลาปิดได้อีกด้วยค่ะเราให้น้องเปิดฟังให้น้องนอนหลับไปเลยค่ะ แล้วเวลาที่เหลือเนี่ยคุณแม่ก็สามารถไปทำงานทำอย่างอื่นได้อีกค่ะ แล้วพอมันหมดเวลาของมันเขาก็จะปิดแอปพลิเคชันโดยอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้คือดีมากๆเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของน้องหลังจากที่ได้เรียน Monkey Story นะคะ คือน้องเขาจะมีการเขาจะกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะกลัวภาษาอังกฤษว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าเรียนยากจังต้องมาสะกดคำต้องมาอะไรเงี้ยแต่สำหรับแอปนี้คือเขาจะสนุกไปกับมัน เขาจะกล้าพูดมากขึ้นแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าอ่ะเขาอยากจะเรียนอยากเรียนนะอันนี้อะไรอันนี้อันนี้คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ อย่างตอนเย็นๆเนี่ยค่ะเขาทำกิจกรรมเสร็จแล้วทำการบ้านดูการ์ตูนดูอะไรเสร็จอาบน้ำเสร็จนะคะเขาก็จะมาสะกิดคุณแม่ละหยิบแท็บเล็ตมามัมมี่ Monkey Story Monkey Story เล่นหน่อยนะอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาอยากเรียนของเขาเองเราไม่ได้ไปบังคับว่าน้องหวานวันนี้เรียนนะคะวันละสิบห้านาทีอะไรเงี้ยคือเขาอยากเรียนของเขาเองเลยค่ะ แล้วตอนหลังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาชอบร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะโชว์ให้ดูว่าวันนี้น้องร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะสำหรับแอปนี้เนาะแล้วเวลาที่น้องเล่นเนี่ยแม่เนี่ยก็ไปดูน้องเล่นด้วยนะแล้วก็ดูอ๋อบางคำศัพท์อะเราก็ไม่รู้นะคือคุณแม่ไม่จำเป็นต้องเก่งนะคุณแม่มาเหมือนว่าเราอะมาเรียนเป็นเพื่อนลูกด้วยแล้วเราก็ได้ความรู้ไปด้วยนะแล้วก็น้องได้ความรู้แล้วเรายังรู้ว่าเออแอปนี้มีเกมเล่นมันเข้าถึงง่ายเนาะเด็กชอบน้องเรียนไม่มีเบื่อเลย ซื้อเถอะค่ะลงทุนกับลูกเนี่ยดีที่สุด ราคาเนี่ยปีละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ตกหารเฉลี่ยแล้วนะคะ วันละไม่ถึง สี่ บาท เราอะซื้อขนมให้ลูกหรือซื้อของให้ลูกเนี่ยยังแพงกว่านี้เลย คุ้มค่ามากๆนะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกมีหลานหลายคนนะ สามารถเล่นแชร์กันได้นะ เรามีสามารถสร้างได้สามโปรไฟล์ เล่นพร้อมกันได้สองเครื่อง ว่าจะมีเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นคุณแม่ low-tech นะ ก็ใช้งานได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยของน้อง ถ้าน้องเนี่ยเล่นโทรศัพท์มือถือ เขาจะเข้าไปแบบ YouTube หรือว่าไปดูในสื่อที่ไม่เหมาะสม เราสามารถตั้งออฟไลน์ได้ เราโหลดเนื้อหาบทเรียนเก็บเอาไว้ แล้วก็สามารถให้น้องเล่นได้เลยค่ะ แล้วแม่เนี่ยเป็นแม่ที่แบบชอบพาน้องออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน เราก็จะมีแบบโทรศัพท์ไว้เครื่องหนึ่งที่มี Wi-Fi มี สามจี เนาะ แต่ก็จะมีเครื่องที่ให้น้องเล่นเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องแบบมาห่วงในเรื่องของอินเทอร์เน็ตอีกด้วยค่ะ สามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
Baby, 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 oh,
เต้นเต้นอ๋อ อ้าว
baby, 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 oh,
baby หัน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 ก่อน อ้าว baby
baby, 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 oh,
baby baby oh do you already my my อ่ะ
love
baby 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 oh อ่ะ
baby, baby, oh,
baby
baby, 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 oh,
อ่ะยิ้มยิ้มได้ยิ้มยิ้มอ้าวอ้าว
baby.
Baby, baby, oh, I thought you'd always be mine, mine.